สวัสดีครับผม วันนี้กับพบกับช่องอีสานฟิชชิ่งก็ครับผม มีมาใส่เบ็ดกบแล้วครับเด้อ เข้าใหญ่เบ็ดไปแล้วครับนี่ ใหญ่เบ็ดไปแล้วอู้อ่อมทงอ่อมทาเลยวันนี้ บรรยากาศแรงๆครับผมวันนี้เขาใส่เบ็ดกันนะครับ
เงี้ย
ดู ทง
เห็นเมียบ่
เป็นมือนะครับเด้อ ทง อย่างเงี้ย ใส่เดียนครับ ใส่เดียนไหมจัดไปครับ เบิ้งใส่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 เบิ้งในจากกันเนี่ย
เขาว่า
อืม
สู้เลยบ่
โซเลยโซเลย
แบบแบบปัดบ่
ปัดปัดต้องปัดล้านเด้ปัดล้านมันนั่งกินอย่างหน่อย
เปลี่ยนปัดลาน
ปัดล้าน ปัดล้านเด้ ใส่เบ็ดกบต้องปัดล้านเด้ มันหมักมานั่งกูจูเลยเนี่ยมัน
แปลนมากเป็นแปลนตัวกบ
เออเป็นแปลน ปัดล้านจักน้อยตัว อืม ในการเอาใส่เงี้ยไป เงี้ยนี่ใส่เป็นโตเลยครับเด้อเงี้ยใส่เป็นโตเลย ใส่เป็นโตเลย
โอ้ยคือคือทำไม ล็อกลงไป
นี่ลงดิ
ว่า
เออนี่ เอาครับ
เบ็ดเท่าขั้นเงาเดี๋ยวบ่เนาะ
เดี๋ยวทางมันขั้นยาวหวด สามมันได้กินคือเขา ติด
สูงป่ะ
เอาขึ้นอีกหน่อย จะ กบจังไดก็กินได้ดอก โดดดวงดวงกินเลย
เบ็ดเท่าเงา
แต่ว่าย่ำนี่กบมันสิกบหน่อยนะครับเด้อกบหน่อย เออสำนีก็ได้แต่มั้ง พอแล้วครับนี่
ตรงไหนสูงกว่านี้ป่ะ
ครับผม เอาลงอีกเอาลงอีก
นี่ป่ะ
เออประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้ครับ
กบหน่อยเนาะ
กบหน่อยประมาณนี้จะไม่แหบกินยักยักยักปัวเออเรียบร้อยครับผมนี่ก็จะเป็นสแกนไซส์ครับเด้อ มันยังหมดแล้วครับ เข้าไปใส่ไปเรื่อยๆครับผมอ่าฝากติดตามนะครับเด้อที่ใดบ่ได้ครับผมจัดไปครับ มาผมวันนี้ เข้าก็ได้ใส่เบ็ดแล้วเด้อครับเด้อเอาพอเป็นแข้งครับ แข้งแข้งขวาครับผม เก็บปิดขวาก็ได้ปะนี่ได้หลายเบิ่ง บ่เป็นแข้งขวาโอ้โหจำเลย นี่ เห็นปะ
เหี่ยวใส่มือมาดีวะ
เลี้ยงลงมือผมเลย เลี้ยงเออเหือะ โอ้เหนียวว่ะ เหนียวว่ะ จะซื้อส่งแล้วปะ ได้ปะ ได้
เฮ้ยเหี่ยวใส่มือ
เดี๋ยวมันเหนียวใส่ตาแล้วกันละรับรอง โอ้ยเลี้ยงเออเหอะวะ หนาใหม่อยู่ด้วย
อยู่ใต้ใบไม้ตัว ปรากฏว่าคาดว่าน่าจะหลายอยู่นะ
อืม
บัว บัว
เนี่ยวะ
เฮียเอิญมา เดี๋ยวเราเชื่อว่ามันเป็นโลกลายดิอืมตัวนี้ไป
เฮ้ย โอ้ย โอ้สามตัววะผมสามตัวพี่น้อง สามตัวนี่ หนึ่งสองสาม
เยอะเลยปะ
จะไปไหนจะไปไหน
เหนียว
เหนียวแตกใส่คนเลย
บินนี้ดอกคุณนี่ อ่ะ ว้ายมือเหลียง
ย่านเขาบอตายห้องแล้วนะ
ยังไม่ไก่ขาวจุนพูนตัวรุ่นนี่ เดี๋ยววะเห็นไหมนะ
นี่ปะ
เห็นปะ
ไปครับผม เข้ากระทายามเบ็ดเลยครับเด้อบัดนี้เก็บแมงแข้งจะเข้ากันจัดไปครับผม
คุยแล้วนะครับ
ครับผม อันไปเก็บแมงแข้งมาเอานี่ยางมาโอ้ยมึงพอนี่ใส่พึ่งเลี้ยวเลยนี่ ใส่กบหน่อยครับ
เฮ้ยตัว
พอดีเลย
นุ่มๆงามเลย
พอดีออม ครับผม
นี่นี่
กดนะครับเอา กดเลย เอ้ยมันมันป่ะไหนจับโซ่ด้วย
โอ้ย จานเพชร โอ้ยเด่นดีเลย
กบหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้ได้เสือเนาะ
นุ่มๆใส่กระงาม
โอ้งามครับผมนี่กบหน่อยครับผมกบปีนี้แล้วนี่เอาครับผมจัดไปครับ
ๆข้างข้างไล่
ตอนนี้ออมครับผมข้างไล่กบแล้วครับเด้อมันเป็นเขียดอีโม จัดไปครับผม
แห้งตัวทำเขียดอีโม
เออตัวทั้งเขียดอีโมละโอ้ใหญ่กว่าอยู่
ใหญ่กว่าอยู่
อืม พอได้ออมดิออมบ่ต้องบ่ต้องเอาดูกออกมันนี่แบบ
ยำปวดปวด
ปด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 เลย ครับผมเตรียมเรียกครับผมบ่ได้
แต้มแรก
ต้องไปยามอยู่ ยางมาดีดีดีต้องต้องอยู่เลยโอ้
โอ้สุดยอดสุดยอด
มันมันครับมัน เอาผมจัดไปครับผม
โอ้เก็บไม่แข้งสึกกระเด็กกบเนาะ
ไปครับผมเขาบ้านนะครับบัดนี้ หากินข้าวกินน้ำเขาออกมายามครับผมจัดไปครับผม มาครับผมวันนี้ เข้ามายามนะครับเด้อวันนี้ รอบแรกเขาก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ วันนี้มายาม ยามเด็กยามเด็ก ตามถุ่มเลย ยามรอบเดียวกลับแล้วครับแต่กินยางไม่สอบ เนี่ยมันสอบเข้าเข้าใครมาติดตามกันอีกครับผมจะได้บ่ได้
ไปเพิ่มตัว
นี่ที นี่ปะ
โอเค
โมมีปะ ทางนี้บ่มี
ไม่มีบ่
มี เอาได้ไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> กินน้ำหลังเลยเนาะได้เสือ นั่งกูจูบ่นี่ เฮ้ย หล่อนวะใส่เงี้ยเนี่ย
เขียดเขียดจะหน้าหน่อยวะ
สงสัยเป็นเขียดจะหน้าหน่อยวะ
ได้ครับมันก็หลอดไฟ
อืม บรรยากาศอีเกิงครับอีเกิง อีเกิงไปเห็นปะมืดพด
เบ็ดกบต้องหลอนเนาะ เป็ดเป็ด
กองคือหมัวมัน
ป่าป่าขึ้น
ไปครับ <coughs> เบ็ดหาสิบขั้นนะครับ หาสิบหลังเบ็ด จะหมานประมาณครับจัดไปครับ <coughs>
ทำอยู่ก็เนาะ
ฮะ
ทำอยู่เนาะ
เบิ่งแต่เบิ่งแต่กกนี้กัน มันอ่อนตอนอยู่บ่ หมูปลาเขาทุ่งทันทันอยู่บ่
มึงยัง
นี่บ่
นี่เป็นนี่บ่รีบไปเตะ
ไอ้ปุ่นก้อนปุ่นก้อน อืมมันได้กินอยู่ ไป
ตามถู หนักเพี้ย
จัดไปครับ บรรยากาศมืดๆครับผม มือสองไม่อยากมือสอง มีบ่ล่ะ
ฟังนี่
ไปครับ
ฟังข้างใน
บ่มีว่ะทางนี้ หึมีบ่บ่มีว่ะไปครับติดตามผมจะได้บ่ได้ครับผม <laughs> บ่ได้พดตัวครับพี่น้อง เว้อ หาจิบหลังบ่ได้พดตัววันนี้แม่รุดเบิดอรดจักมันรุดจักมันอีหยังกินบุคิดอีโมหน่อยเท่าใดบุ จะได้ตัวเดียวละ เต้นเว้นพุ่น ครบหน่อย ไปครับผมมื้อเช้าค่อยว่ากันจัดไปครับ ผมสวัสดีครับผมวันนี้เฮากับชิมายามเบ็ดนะครับเด้อ มื้อนี้ยังมื้อเช้านะครับเด้อนี่ยามเบ็ดเมื่อคืนนี้บ่ได้พอโตครับ ยังมื้อเช้าครับบรรยากาศยังมื้อเช้าครับผมมื้อนี้มา ตะกี้ด่างครับผม มันหกโมงกว่าจัดไปครับอยู่ได้บ่ได้จัดไปครับนี่ลังแรกเออ เอาเร็วพี่น้อง เอาเร็ว ว่าแล้ววะ อืมบ่เหลือ นี่ ของ
ใส่ออมอยู่
ของจริงของจริงฮะ
ใส่ออมบ่
ใส่ออมอยู่เลยนี่ โอ้
<laughs> นี่ใส่จะใส่ยังได้ไปกบหน่อย
ใส่นี่ใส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 ่ออมเลยนี่ เอา เดี๋ยว ไอโซ่โซ่พี่น้องปองไปดิ โซ่พี่น้องปองไปดิ สุดยอดครับไปครับผม นี่ เฮ้ยมันคือกินห้างกันวะ
<laughs> นี่กินนั่งนี่วะโคตรเท่
โอ้เมียนเลยนี่
ของข้างกับวะนี่
ของข้างเนาะ <laughs> ของข้างเราไม่ได้กินได้ของข้าง
รุ่น รุ่นแข่งขี่เหรียญโอ้ยเป็ดเป็ด นี่ไปดิ
เนี่ยพี่น้องฟัง ไปผม โอ้ เดี๋ยว
อย่างนี้
ออกดิ
รุ่นรุ่นรุ่นแขนขี้กระเดียน
อืมจัดไปครับ
รุ่นแขนนี่ไง
ได้มันเต็มนึงแล้วครับผมได้สองตัวแล้วนี่
ช่างมีอีกบ่วะผมมีเนาะ
ไปครับบ่มีอะไปต่อทางผมเลยครับวันนี้ไปครับ ไปครับผม ยางต่อยางต่อสิได้บ่ คือว่าเห็นตัวหนึ่ง บ่มีเลยบ่ทางนี้ มาผม เอ๊ะ มีตัวหนึ่งว่าซั่นนี่ใช่ล่ะ เอ๊ะ อืมเอามานี่โอ้ โอ้ได้การได้การพี่น้อง
นี่มีใส่เดียวกันเนาะกบเนาะ
กบกบใส่เดียวกันเลย
โอ้ย
ได้การได้การได้การจัดไปครับผม
ดิน
เอ๊ะโซ่ดิ โอ้ได้การเลยกบ
กบนุ่ม
กบนุ่มๆครับ
กินตามมาเต็บอยู่นี่เข้าปากอยู่
จัดไปครับผม สามแต้มแล้วครับ ได้สามแต้มครับผม โอ้เดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่หลังครับสิบหลังนี่แหละไปเบิ่งกันจีได้บ่ได้ครับผมจัดไปครับ เออสรุปผลครับผม ได้สามตัวแล้ว หนึ่ง นี่แหละ สองสาม สรุปผลเด้ได้สามตัว พ่อได้ อันนี้พ่อได้ปนนะครับป้อมไปอิ่มดอก ในการได้ <laughs> ทำนี้แล้วครับผม ไม่อยากยังมือสอง <laughs> โอ้ยนึกว่าชิมานคักๆเด้อได้สามตัวครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อฝากติดตามผมช่องอีสานฟิชชิ่งครับผมจัดไปครับผม